อันนี้ จานสร้างตองนะ ไอจานวงเดือนนะครับจานวงเดือน ลูกใสนะครับ อืม จานวงเดือนลูกใส อ่าเบิ่งครับสวยครับอืม อืมเป็นลูกใสนะครับคุณสมบัติของจานวงเดือนก็คือสามารถให้มันอยู่ได้อย่างให้มันไปก็ได้จังเปิดนี่จะ ฟันห้าสองสี่เม็ดนี่ใจมันอยู่นะครับอืมอืม เม็ดนี่ใจมันอยู่อืม ใจมันอยู่ เปิดนี่จะเป็นห้าสองสี่นะครับ อืมเอาเปิด เบิ่งครับ เป็นห้าสี่สองเปิดต่อไปจะเป็นหก สาม สองอืม อืม ใส่ฝานิดนึงนะครับจังจีแม่น ฝาก็ใส่ฝาธรรมดาที่เฮาเคยเล่นนี่แหละมันจังเคยชิน เวลาลงสนามเดิมพันสูงๆจีได้แม่นๆ ฝาก็ใส่ฝาเฮาธรรมดานี่ครับ เปิดนี่จะฟันหกสามสองนะครับอืม อืม หกสามสองครับคุณสมบัติมันนี่ก็อยากให้มันอยู่ก็อยู่ได้นะครับ อันนี้เป็นขั้วหาสองขั้วหาสองอืม สมมุติว่าอยากเขาอยากให้ฟันตอง ฟันตองก็คือฟันเอาขั้วไปเลยครับ อืม ฟันเอาขั้ว มันขั้วหาสองเดี๋ยวจะอธิบายหลักการทำงานเนี่ยของมันให้ฟัง เฮาฟันเปิดนี่เปิดหน้าเฮาฟันได้เรื่อยๆฟันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ ฟันเป็นคู่เป็นตองฟันเป็นสิบเอ็ดนะเปิดนี่ต้องฟันเอาขั้วก่อนครับเพราะมันเป็นขั้วหาสองพอมันทำงานแล้วต้องกลับขั้วครับฟันให้มันเป็นขั้ว ขั้วก็คือฟันหาหรือฟันสองเราจังเดินหน้ามาอีกเทียนึงอ่ะเปิดนี่จะฟันหา จะฟันหาให้ดูนะครับอืม อืม อืม ห้า ห้า และห้า พอฟันตองหาปุ๊บฟันเปิดต่อไปเปิดฟันฟันต่อไปเปิดต่อไปเขาฟันสิบเอ็ดก็ได้ ลักษณะของมันก็คือ เม็ดนี้ จะล่มเป็นเอียว เม็ดนี้จะล่มเป็นหก เม็ดนี้จะล่มเป็นสี่ เป็นหกสี่เอียวหลักการทำมันงานของมันก็คืออ่า เดี๋ยวจะอธิบายเอาลูกหนึ่งก่อนมันจะเข้าใจเอาสามลูกก็ได้เอาสามลูกอธิบายสามลูกก็ได้พอมันเป็นอ่าสมมุติว่าเป็นหน้าลายอย่างสี่เนาะสมมุติมันเป็นขั้วหาสองเนาะอืมถ้าเป็นหากับสองถ้าเป็นหากับสองแล้ว คือมันจะต้องพับเข่า เขย่าปุ๊บสมมุติเปิดนี่จะต้องหกมันคือจะต้องได้พับเข่าเขาจะเอาตองหกเปิดนี่จะต้องพับเข่าปั๊บ ปั๊บอืม พอเป็นตองหกปุ๊บเขาต้องฟันเอาขั้วหรือห้าหรือสองอืมสมมุติว่าจะฟันเอาสอง เขาก็หันสองเข่าอืม หันสองเข่าเวลาเขย่ามันก็จะ หงายออกปั๊บ ปั๊บ พอเป็นสองปุ๊บเขาจะฟันเอาสี่ ตองสี่อ่า เขากะ หันสี่ออกด้านนอกให้มันพับเข่าปั๊บ ปั๊บจังสี่อ่า ถ้าเขาว่ามีกติกาว่าต้อง สองเอียว ถ้าลงไปแล้วต้องสองเอียวสมมุติเป็นสี่เขย่าเป็นสี่ปุ๊บเปิดนี่คือต้องได้หาสี่สอง เปิดนี่จะต้องพลิกเป็นหาเปิด ลูกนี่จะพลิกเป็นสองบาทนี่เปิดต่อไปเขาต้องฟันได้คือหกสามสองเปิดนี่ เปิดนี่จะฟันเป็นหก เปิดนี่เป็นสาม เม็ดนี่เป็นหกเม็ดนี่เป็นสามเม็ดนี่เป็นสองอ่า เขย่าปุ๊บ มันจะความเข่าปั๊บเม็ดนี่จะหงายออกพวก เป็นหกสามสองหกสามสอง เขาจะเล่นหาตั้มเขาก็เบรกหกไว้อืม หกเบรกถ้าเบรกหกก็คือเอาหากับสอง ขึ้นหน้าเยาหากับสองเข่าถ้าหากับสองเข่ามันจะล่มพับเข่า ถ้าหาหากับสองเข่ามันจะมัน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 จะ หงายออกพัว มันจะหงายออกอืม ถ้า ถ้าเป็นสองแล้ว ถ้าเป็นสองแล้ว ถ้าเป็นสองกับหาคือมันจะพับเข่า หกสี่สามเอียวมันจะพับออกหงายออก สมมติเป็นหกปุ๊บ คือมันจะหงายออกทันทีเขาจะเอาคู่สองมันจะหงายออก ปั๊บ ถ้าเป็นสองหรือเป็นหาปุ๊บมันจะควมเข้า เปิดนี่สมมุติว่าตั้งจังซี่ ห้าห้าสองเปิดจังซี่มาตั้งจังซี่ มันก็จะล่มเข่า ปั๊บกลายเป็นหกกลายเป็นตองหก กลายเป็นตองหกเฮาบ่อยาก ให้มันมันเล่นตัวล่ม เฮาก็ให้มันล่มตัวเดียวก็ได้เฮาซองสองให้มันเนี่ยอ่า หกเม็ดนี้จะอยู่หกเม็ดนี้จะอยู่ เม็ดนี้จะ หงายออกกลายเป็นสองหกหกสอง ปั๊บ มันเล่นหาสี่หาตามเฮากินอ่าคุณสมบัติของมันหรือว่าถ้าเป็นคู่สี่ เฮาอยากให้มันอยู่ก็ได้ ถ้าอยากให้มันอยู่คืออย่าหันหน้าหาเขาอย่าหันหน้าหาเขานี่ ให้หันหน้า ให้ให้หันหน้าหาออกทางนอกนี่จังซี่ มันก็จะอยู่ อี ซี นี่ก็จะอยู่บ่ไป อี ซี ก็จะไปอยู่ถ้า อี สอง นี่ เบรกเบรก สี่ ปุ๊บ อี สอง นี่เฮาฟันเป็นสามก็ได้นี่ ถ้าสองคือ พับเข่าเฮาเม็ดเม็ดนี่เบรกเบรกไว้เบรกไว้เม็ดนี่ฟันเป็นสามกลายเป็นสิบเอ็ดพัว สี่สี่สองก็จิกักห้าหกบ่ หรือเลดลาดบ่เฮาฟันเม็ดเดียวนี่ เฮาฟันเม็ดเดียวให้มันเป็นสามกลายเป็นสิบเอ็ดกินทั้งสูงกินทั้งต่ำสบายครับ หลักการทำงานมันง่ายๆนี่ครับ ถ้าเป็นหกคือต้องฟันเอาขั้วหรือหาสองเดี๋ยวจะช่วยดูเม็ดเดียวจะได้เข้าใจง่ายๆนี่ ปั๊บเป็นหา พอเป็นหาปุ๊บจะฟันลูกข่างได้รอบทิศทาง แต่ว่ามันจะพับเข่า ฟันเป็นสาม พอฟันเป็นสามปุ๊บคือต้องฟันกับหากับสอง ฟันเป็นหา หาปุ๊บจะฟันหก หกคือพับออกถ้าเป็นหาแล้วหากับสองเราคือต้องได้พับออกจังสี่อ่ะดู หากับสองเราคือต้องพับเข่านะผิดผิดผิดหากับสองคือต้องพับเข่า อ่า หากับสองคือต้องพับเข้านี่ พอ หกสี่ เอี้ยวสามนี่คือจะหงายออก เนี่ย หงายออก พอเป็นหากับ พอเป็นสองปุ๊บมันจะพับเข่าเปิดนี่จะเป็นเอี้ยวนะครับ มันจะพับเข่า ปั๊บปั๊บ ห้ากับสองมันจะพับเข่าปั๊บ พอเป็นเอี้ยวปุ๊บมันจะหงายออกนอก หงายออกนอกเขาจะฟันหางทั้งสองแหละ ปั๊บ ปั๊บ พอเป็นหาปุ๊บมันจะพับเข่าเราจะฟันตัวใดดี ฟันสี่เราก็ยกสี่ มันจะฟันลักษณะเดียวกันทั้งสามเม็ดอ่าครับ ถ้าคนซื้อไปเขาบ่เข้าใจก็ โทรมาถามได้ครับ หรือถ้าอยู่ใกล้ก็ขี่รถมาเล่นนำกันได้ก็ได้ สบายสบายเดี๋ยวจะสอน อืมถ้ายังบ่ทันเข้าใจก็มา เดี๋ยวจะสอนให้ฟัง เดี๋ยวจะสอนให้เบิ่งจับมือสอนนั่นแหละ เล่นบ่ยากครับเล่นบ่ยากก็แค่ถ้าเป็นขัวหาหรือสอง ถ้าเป็นหาก็คือมันจะหาหรือสองนี่มันจะพับเข่าถ้าเป็นสองก็พับเข่า ถ้าเป็นเอียวก็คือ หงายออก ถ้าเป็นสาม ไปแล้วปุ๊บ มันก็ต้องฟันเอาขวฟันเอาขวก็คือหงายออก พอเป็นขวเป็นปุ๊บเป็นหาหรือสองมันก็จะพับเข่า หาคือพับเข่าหาพับเข่าถ้าสองก็คือพับเข่าถ้าตัวจังสี่คือต้องฟันเอาขวหงายออกถ้าจังสี่ฟันเอาขวคือหงายออกอ่าโอเคครับ